นักฆ่าพเนจรสุดที่รักตอนที่ 9
เจ้าจิ้งแห่งไทหู ผู้คนต่างขนานนามว่านักดาบแห่ง ซิวซาน เป็นจอมยุทธผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกล ก่อนหน้านี้ที่โจจูซูยังมาไม่ถึงไทหูยังคาดหวังว่าจะได้เจอจอมยุทธที่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม แต่ยังไม่เคยเห็นโฉมหน้าจริงผู้นี้ด้วยตาตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาได้ยินว่าบุตรโทนของเจ้าสำนักหวาซาน จอมยุทธน้อย อี้เทียนเจี๋ย ประมุขปราสาทเขาต้วนเจี้ยน มู่อิงเกอ และจอมยุทธตาเดียว เจี้ยเซ่อ ทั้งหมดล้วนอยู่ที่คฤหาสน์สกุลเจ้า ฐานะและภูมิหลังของคนเหล่านี้โจจูซูอธิบายได้คล่องดังท่องนับสมบัติในบ้าน เพื่อป้องกันคนใช้วิชายุทธแหกกฎ เทียนซวงจะมีคลังเก็บของแห่งหนึ่งเป็นของตัวเอง คนที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโดดเด่นในยุทธภพช่วง 50 ปีมานี้ เรื่องราวในชีวิตไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ล้วนถูกบันทึกและเก็บรวบรวมไว้ในคลังแห่งนี้ เช่นโจจูซูรู้ว่าเจ้าจิ้งนักดาบแห่งชิวซานผู้มีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่นคนนั้น สมัยยังหนุ่มเคยถูกขับไล่ออกจากบ้านเนื่องจากมีฐานะยากจนข้นแค้น เพื่อเงินรางวัลจึงเคยกระทำเรื่องทำนองเดียวกับลำนำปีศาจชินซงมาก่อน หลังจากอายุได้ 27 ก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อเดิมว่าเจ้าจิ้ง แต่งกับบุตรีคนเดียวของสกุลเผิงแห่งไท่หู เกาะชายกระโปรงหญิงสาวจนร่ำรวยขึ้นมา และยังเคยแอบตามฆ่าคนที่รู้เรื่องในอดีตของเขาเหล่านั้น สกุลเจ้าถึงได้ยอมรับเขากลับมาอีกครั้ง จอมยุทธน้อยอี้เทียนจีผู้เลื่องชื่อลือนามที่สุดในตอนนี้เองก็เล่ากันว่าเขามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับแม่นางที่สำนักเอ๋อเหมยผู้หนึ่ง หลังจากล่อลวงนางแล้วสุดท้ายก็ทอดทิ้ง แม่นางผู้นั้นตั้งครรภ์ได้3 เดือนปลิดชีวิตตนเองในเรือน แน่นอนว่านางรักใคร่มีไมตรีผูกพันลึกซึ้งสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดเผยว่าชู้รักของนางคือผู้ใด โจจูซูอยากจะรู้เหลือเกินว่าคนพวกนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร เขารู้สึกสนใจมากกว่าเดิม อีกทั้งช่วยไม่ได้ที่จางเฉิงหลิงอ้อนวอน เขาจึงตามใจอีกฝ่ายพักอยู่ในคฤหาสน์สกุลเจ้าหนึ่งคืน ไม่ว่าเจ้าจิ้งจะเคยทำสิ่งใดมา แต่ตอนนี้เขามีมาดจอมยุทธใหญ่ขึ้นบ้างแล้ว ไม่ได้ดูหมิ่นโจจูซูเพียงเพราะเขาเดินโซซัดโซเซและเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งทั้งตัว ถึงอย่างไรเขาก็พอจะมีประสบการณ์ แค่ได้ยินเฉินหลิงจีแม้ถ้าได้ยินจางเฉิงหลิงร้องไห้เล่าให้ฟังนิดหน่อย ก็รู้ว่าลำบากลำบนมาตลอดทางย่อมนึกสงสัยหัวนอนปลายเท้าของโจจูซูเป็นธรรมดา วันนั้นพอจัดการกับที่พักอาศัยให้กับคนทั้งสองอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า กินจนอิ่มหนำเสร็จ เจ้าจิ้งก็เรียกจางเฉิงหลิงไปที่ห้องหนังสือให้เขาเล่าโดยละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จางเฉิงหลิงเป็นเด็กไม่ง่ายเลยกว่าจะได้เจอญาติสนิทมีสิ่งใดก็ย่อมบอกไปตามนั้น หลายเรื่องเขาเองก็ไม่ได้รู้หมดทุกอย่างเจ้าจิ้งได้ฟังก็นึกหวาดกลัวครุ่นคิดอยู่เป็นนานก็เอ่ยถามว่าจอมยุทธโจท่านนั้นเป็นใครที่ไหนเจ้ารู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบ้างหรือไม่ จางเฉิงหลิงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่วัดร้างในวันนั้นไปตามตรงหนึ่งรอบ เจ้าจิ้งหรี่ตาลูบเคราตนเองปลอบเด็กชายอีกหลายประโยชน์ก่อนจะให้เขาไปพักผ่อน อยู่ด้วยกันแค่10 กว่าวัน โจจูซูก็พอเข้าใจเด็กอย่างจางเฉิงหลิงผู้นี้อยู่บ้าง รู้กระทั่งเขาถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กไม่ค่อยเป็นโล้เป็นพาย แต่ก็เป็นเด็กดีคนหนึ่งนิสัยใจคอไม่เลว ทนความลำบากได้ เพียงแต่หัวทื่อไปสักหน่อย ถูกจิ้งจอกเฒ่าเจ้าจิ้งเรียกไปคุยแค่ไม่กี่ประโยค ก็คงเอาเขาไปขายจนหมดเกลี้ยงแล้ว โดยที่เจ้าตัวก็ยังมิได้ตระหนัก เขาหัวเราะในใจ โจซุยก็ดี โจซื่อซูก็ดี โจจู้ซูก็ดี หลายปีมานี้เขาอำพรางตัวตลอดอาจจะมีผู้ที่มากประสบการณ์มีเส้นสายกว้างขวาง รู้ว่ามีกลุ่มคนที่เรียกว่าเทียนซวงอยู่ แต่ก็ไม่มีทางที่คนอื่นจะรู้ได้แน่แท้จริงว่าหัวหน้าของเทียนซวงเป็นใคร แม้แต่ใต้เท้าโจก็เป็นแค่ขุนนางตัวเล็กๆเพียงในนามเท่านั้น มีหน้าที่จัดทำองครักษ์ในราชสำนักในสายตาของคนใหญ่คนโตพวกนั้น มันก็แค่บทบาทที่มีค่าให้ควรประคบประจบประแจง แต่ไม่ได้อยู่ในสายตา จริงดั่งคาดเช้าตรู่วันต่อมาจู่ๆอยู่ๆโจจูชูก็กลายเป็นคนหนุ่มเนื้อหอมอันดับหนึ่ง สดใสประหนึ่งเพิ่งออกจากเตาของคฤหาสน์สกุลเจ้าแห่งไทหู ยังไม่ทันเดินออกมาจากบริเวณลานเล็กที่ตนเองพักอยู่ ก็มีแขกทยอยกันมาอย่างไม่ขาดสาย เขาไม่มีทางเลือกจำต้องเปิดกิจการรับแขกส่งแขกตัวเป็นเกลียว อ้อจอมยุทธเจ้าเลื่อมใสมานานแล้วขอรับได้พบตัวจริงนับเป็นโชควาสนาของข้าจริงๆ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นผู้น้อยศึกษาวิชาจากสำนักใด แค่สำนักเล็กๆไร้ชื่อใช้ชนชั้นขอรับอย่าไปสนใจเลย อ้อจอมยุทธเฉียนเลื่อมใสมานานแล้วขอรับได้พบตัวจริงนับเป็นโชควาสนาเข้าจริงๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ผู้น้อยมาจากตระกูลใหญ่ ผู้น้อยเป็นขอทานขอรับไม่มีชาติตระกูลไม่ไม่ไม่ขอรับไม่ใช่พระกยาจกไม่อาจเอื้อมถึงพระกยาจกหรอกขอรับ แต่สำนักเล็กๆใช้ชื่อฉันเท่านั้นเองขอรับอ้อจอมยุทธซุนเลื่อมใสมานานแล้วขอรับได้พบตัวจริงนับว่าเป็นโชควาสนาของข้าจริงๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นท่านไม่เคยได้ยินชื่อย่อมไม่แปลกอันใดอยู่แล้วขอรับ แค่สำนักเล็กๆไร้ชื่อชั้นขอรับอย่าได้ใส่ใจเลยอ๋อจอมยุทธหลีเลื่อมใสมานานแล้วขอรับได้พบตัวจริงนับเป็นโชควาสนาของข้าจริงๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไม่ขอรับไม่ใช่ผู้น้อยไม่ใช่เป็นสนิทสนมเป็นการส่วนตัวกับจอมหลีท่านนั้นเห็นผู้อื่นถูกรังแกจึงยื่นมือเข้าช่วยเท่านั้นขอรับสำนักไหนเหรอไม่มีเคยขอรับแค่สำนักเล็กๆใช้ชื่อฉันขอรับอย่าสนใจเลยขอรับอย่าสนใจเลย เมื่อถึงเวลาพลบค่ำโจจูซูก็ยิ้มจนหน้าซักจะแห้ง ต้องนวดอยู่พักใหญ่ ถึงกลับมานุ่มตามเดิมเขาคิดอย่างลึกซึ้งหากเป็นเช่นนี้ต่อไปน่ากลัวจะมีภัยใหญ่หลวงเข้าหาตัวไปจากที่นี่น่าจะเป็นการดีกว่า ระดับความหมกมุ่นในการสืบเรื่องส่วนตัวของคนอื่นความจริงแล้วชาวยุทธก็คล้ายคลึงกับเหล่าสตรีปากหอยปากปูในตลาดอยากจะเหลาศีรษะให้เล็กลงและมุดเข้าไปในรอยแยกประตูใจแทบขาดกระพริบลูกตาอันเฉียบแหลมเพื่อมองทะลุว่าเจ้าคือมารร้ายโหมหนังมนุษย์มาจากที่ใดกันแน่ ท่านนั้นบอกว่าข้ามาจากแปดพักสำนักใหญ่ใครใครใครเป็นอาจารย์ของข้าท่านนี้ก็พูดได้ว่าเลื่อมใสมานานแล้วเลื่อมใสมานานแล้วอาจารย์อาของผู้น้อยสนิทสนมกับท่านอาจารย์ของท่านมาหลายปีเท่านี้ก็นับว่าได้สร้างความสัมพันธ์แล้วหาไม่แล้วก็เท่ากับเจ้าไม่ใช่พวกข้าแต่นิสัยใจคอเป็นเช่นไรก็ต้องใช้เวลาดูกันไป กลางดึกพระจันทร์เสี้ยวข้างแรมโจจูชูลืมตาในยามจือ เขานอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด ขณะนี้ตะปูเจ็ดทวารสามศาสตร์เพิ่งเริ่มกำเริบไม่ได้รุนแรงมากนักชายหนุ่มบำรุงและสะสมกำลังมานานจึงไม่ยีหระกับความเจ็บปวดอย่างที่เคยเป็นเขาลุกขึ้นลังเลครู่หนึ่งรู้สึกว่าไปโดยไม่ลาจะเสียมารยาทจึงทิ้งข้อความไว้สองแผ่น แผ่นหนึ่งให้จางหลี่เชิงหลิงเขียนว่าขุนเขาตระหง่านกล้าธาราใสไหลนิรันดร์เขียนเสร็จแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจยิ่งพบว่าตนมีมาดชาวยุทธมากขึ้นทุกขณะจากนั้นก็กางอีกแผ่นออกทิ้งข้อความให้เจ้าจิ้งขอบคุณท่านมากที่ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีเขียนเสร็จก็จัดการสอดทับไว้ใต้กาน้ำชาและขึ้นไปบนหลังคาอย่างแผ่วเบา บนหลังคามีแมวเสือดาวตัวหนึ่งกำลังเดินไปตามแนวกระเบื้องมันรู้สึกแค่ว่ามีเงาแวบผ่านหน้าไปจึงชะงักเท้าอย่างระมัดระวัง เบิ่งตากว้างสำรวจรอบด้านรอบหนึ่งแต่ไม่เจออะไรเอียงหัวสงสัยเล็กน้อยและวิ่งไปทางห้องครัวต่อ โจจูซูไปจากคฤหาสน์สกุลเจ้าอย่างไร้ซุ้มเสียงนึกเอาเองว่าไม่ได้ทำให้ผู้ใดตกใจตื่นใครจะไปรู้ว่าในป่านอกคฤหาสน์สกุลเจ้าที่ห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งลี้จะมีคนผู้หนึ่งคาดการไว้แต่แรกถึงกับไปดักรอเขาอยู่ที่นั่นทันที่โจจูซูเห็นอีกฝ่ายก็หงุดหงิดจนแทบหัวจะระเบิดเวินเคอสิงประสานมือขมับพร้อมยิ้มกริ่มโอ้พี่โจช่างบังเอิญจริงดูเหมือนเราจะมีวาสนาต่อกันไม่เบานะได้พบกันใต้แสงจันทร์ตั้งหลายครั้งหลายหนนี่เรียกว่าได้มีจิตใจตรงกันโดยแท้โจจูซูก็ยิ้มกริ่มเช่นเดียวกันก่อยเอ่ยปากบังเอิญจริงพี่เหวินที่แท้ในขณะในใจคิดว่าบังเอิญกับผีนะสิตัวซวยผู้นี้ เขาหันไปแต่ไม่เห็นกู้เซียงจึงถามด้วยรอยยิ้มเหตุใดจึงไม่เห็นแม่นางกู้เล่า จากกลอนเมื่อกี้ขุนเขาตระหง่านกล้าธาราใสไหลนิรันดร์หมายถึงต่อไปหากได้พบกันอีกมิตรภาพก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างยังเหมือนเดิม เวิ่นเคอสิงบอกอย่างตรงไปตรงมาที่สุดเด็กนั้นเกะกะเดินก็ข้านางตามมาด้วยจะไม่สะดวก ไม่เดินก็ข้าเดินก็ช้านางตามมาด้วยจะไม่สะดวกเกรงว่าจะไม่ได้เห็นผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ที่ชอบทำตัวลึกลับซับซ้อน รอยยิ้มบนหน้าโจจูซือแข็งค้างจ้องเหวินเคอสิงพักใหญ่กล่าวว่าหากข้า น้อยผู้ต่ำต้อยได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่กับเขาและกู้เชิงแห่งชางหมิงชานราชันพิษแห่งตำหนักกวนอิมทะเลใต้ประมุขภูตผีแห่งเขาไผ่เขียวจะเป็นอะไรดีเล่า เหวินเคอสิงมองอีกฝ่ายอย่างมีนัยลึก ซึ้งพลางกล่าวกูเซิงไม่สนใจเท่าโลกปรารถนาเพียงบำเพ็ญเซียนราชันพิษเล่ากันว่าเข้ามาในยุทธภพแล้วยากที่จะตามหาร่องรอยส่วนประมุขภูตผีนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนรู้แค่ว่าเป็นตัวอะไรที่ลับๆล่อๆจะนับว่าเป็นคนหรือไม่ก็ยังต้องสืบดูอีกที จากนั้นคนทั้งสองก็สบตากันด้วยรอยยิ้มสายตาเปลี่ยนไปด้วยเลสไนโจจูซูเป็นฝ่ายเลื่อนสายตาออกไปพร้อมเอ่ยข้าเป็นเพียงคนจรเท่านั้นยายทุกท่านถึงต้องจ้องข้าไม่เลิกด้วยทว่าเวิ่นเคอสิงกลับทำเหมือนเจอสหายเก่าโดยบังเอิญขณะเดินเล่นที่ชานเมืองในฤดูใบไม้ผลิยามกลางวัน เขาเอ่ยถามอย่างอ้อยส้อยว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ทิวทัศน์ของไทหูขึ้นชื่อหรือชาเหตุใดพี่โจถึงไม่อยู่คฤหาสน์สกุลเจ้านานกว่านี้สักหน่อยยายต้องรีบเดินทางเช่นนี้ด้วย โจจูซือบอกทัศนียภาพของไทหูผู้น้อยได้สัมผัสมาบ้างแล้วจึงไม่อยากรบกวนเกินไปเกรงว่าจอมยุทธเจ้าจะยุ่งยากไม่น้อยผู้แซ่โจเป็นแค่คนตัวเล็กๆไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรและไม่ได้สนิทสนมลึกซึ้งกับจอมยุทธเจ้าด้วยแค่น้ำใจไมตรีจากเงิน2 เฉียนเท่านั้นเหตุใดจะต้องไปอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขาด้วยเล่า เขาชะงักและเสริมไปอีกประโยคคุ้มกันคุณชายน้อยจางมาส่งก็แค่สร้างบุญบารมีเท่านั้นอีก100 ปีพอไปเจอยมบาลขอเพียงได้รับทุกขเวทนา จากการถกหนังเลาะเส้นเอ็นน้อยลงหน่อยข้าก็พอใจ สร้างบุญบารมีหรือเวิ่นเคอสิงทวนซ้ำรอบหนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างเห็นด้วยในทีไม่เลวไม่เลวพี่โจเป็นคนร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับข้าคนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับผู้แซ่เหวินล้วนเป็นคนงามทุกคนดังนั้นจึงเห็นได้ว่า พอโจจูซูได้ยินเขาพูด ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าออกจากปากก็รู้สึกว่าเส้นประสาทที่ขมับเต้นตุบๆและปูดโปนออกมาขณะจะกล่าวตัดบทอยู่ๆก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง แหลมดังมาจากที่ไกลๆในป่าด้านหลังเว่นเกอสิงคนทั้งสองชะงักไปพร้อมกันเว่นเกอสิงชี้ไปทางด้านหลังพลางกล่าวเจ้าดูสิผู้ร่วมอุดมการณ์โอกาสที่จะสั่งสมบุญบารมีมีมาอีกแล้วโจยูซูลังเลครู่หนึ่งสุดท้ายก็ปรีไปยังทิศทางต้นกำเนิดของเสียงบอกอย่างจงใจพี่เหวินโรคตาเป็นเรื่องใหญ่ท่านควรไปหาหมอแต่เนิ่นๆนะ เวินเคอสิงตามหลังคนงามไปติดๆวิชาตัวเบาของโจจูซูแทบจะเรียกว่าย่ำหิมะไร้ร่องรอยทว่าอีกฝ่ายเพียงตามเขามาห่างๆในระยะ3 ฉือโดยไม่ต้องเปลืองแรงคนทั่วไปจะไม่คุยกันในเวลานี้ด้วยไม่ต้องการให้เสียพลังปราณแต่เวินเคอสิงกลับตอบบทสนทนาอย่างไม่ยีหระใช่พี่โจกล่าวได้มีเหตุผลหากมีโอกาสจะต้องไปเยี่ยมเยียนท่านหมอที่มีชื่อเสียงสัก2-3 คนแน่นอนรักษาให้ดีสักหน่อยยังไม่ทันแก่สายตาก็ยิ่งแย่ลงทุกทีตอนนี้ยังจับพิรุธบนหน้าพี่โจไม่ได้เลยน่าอดสูน่าอดสูยิ่งนัก โจจูชูก็ไม่อยากให้เขาได้ใช้สายตาที่ยิ่งแย่ลงทุกทีนั้นอีกต่อไปเช่นกันแต่ก็แค่ทำได้แค่คิดเท่านั้นรู้เราแต่ไม่รู้เขา ไป มีเสียงขัดหน้าบ้านเขาตอกตะปูอะไรกันมันปักปักหยุดไปพักหนึ่งวะ บ้านฝั่งตรงข้าม ถึงไหนแล้วเนี่ย โจจูซูก็ไม่อยากให้เขาได้ใช้สายตาที่ยิ่งแย่ลงทุกทีนั้นอีกต่อไปเช่นกันแต่ก็ทำได้แค่คิดเท่านั้นรู้เขาแต่ไม่รู้เรา ด้วยสติปัญญาไม่ใช่รู้เขาไม่ใช่รู้เขาแต่ไม่รู้รู้เราแต่ไม่รู้เขาด้วยสติปัญญาและการควบคุมอารมณ์ตนเองของอดีตหัวหน้าเทียนสวงไม่มีทางทำเรื่องไร้สาระเช่นนั้นเป็นอันขาดทั้งสองคนฝีเท้าว่องไวพริบตาเดียวก็เข้าลึกในป่าทึบกระทั่งเห็นศพศพหนึ่ง คนผู้นั้นแต่งกายด้วยชุดเดินทางสบายสบายในยามวิกาลหน้ากากใช้ปิดหน้าหล่นมาอยู่ด้านหนึ่งดวงตาเบิกโพลงสภาพการตายน่าสยดสยองเจอจูซูเห็นไกลๆก็รู้สึกว่าคนผู้นี้คุ้นตานัก จึงก้มลงไปสำรวจอย่างละเอียดอดนิ้วหน้าไม่ได้นี่มัน ใครเนี่ยประมุขปราสาทเขา ต้นเจี้ยนจอมยุทธมู่ไม่ใช่หรือ ตอนกลางวันยังพร่ำไร้สาระหนึ่งช่วยเครื่องขึ้นอย่างน่ารำคาญในห้องเขาอยู่เลยนึกไปถึงว่าพอตกดึกจะเป็นนกเค้าแมวเหมือนกันกับเขามิหนำซ้ำยังโชคร้ายกลายเป็นนกเค้าแมวสิ้นชีพไปแล้วเว่นเคอสิงเองก็เข้ามาดูใกล้ๆถูข้างตนเองอย่างสนอกสนใจพร้อมเอ่ยถามคืนเดือนหงายชุดกลางคืนหรือว่า โจจูซูหมุนกายเตรียมตั้งใจฟังความเห็นอันปราดเปรื่องของอีกฝ่าย แต่กลับได้ยินเวิ่นเคอสิงแสดงความเห็นอันปราดเปรื่องว่า ประมุขมู่ท่านนี้ออกมาปล้นสวาทหรือ โจจูซูหันไปมองด้วยสีหน้าเฉยชาอีกครั้งรู้สึกว่าตนข่มกั้นอารมณ์ได้ไม่เลวทีเดียว บนตัวด้านข้างหมู่อินเก๋อไม่มีรอยเลือดว่าปากกลายเป็นสีเขียวเล็กน้อย